มี มีอะไรนะลุงมนเปิดเพลงกับคน ที่อยู่แถวใกล้ๆกับรถเข้าแม่
ใช่ใช่ตอนที่นั่นน่ะลุงมนเปิด พวกคอย
คือไม่เห็นไปเดี๋ยวนี้นะ
ฮะ
อืม
ไม่เห็น
ไม่ได้ออกไปมันไปให้คู่มือแล้วฝนตกสองมือนี่ไม่ได้ไป
ลำไยหวานมาก รู้เลยเนี่ยกินแป๊บเดียว
เห็นพอเลยคือไปแต่หายแท้
โอ้
แสดงว่า
อัน
ยมีไปนั่นเลยไม่ได้เอ็ดไห้ได้ไห้ปัญญาปะทุก
ผ่านกว่าปกติไหม
บ่
อืม
ป่ะป่ะป่ะ ไปแล้ว
<laughs>
เดี๋ยวเดี๋ยวสอนทีนึง
แล้วไป ไปแกล้งดีกว่าเรา
อีกกลับดิ ไหนโจ้อะ
โต้กลับด้วย
โจ้ พ่อจะกลับเด้อ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับผมบอยไม่ต้องมาพบกับ โจ้กกอก บ่าวต๋อยนะนั่งอยู่นี่นะบ่าวต๋อยไม่กลับนะ อืม
ปิดเปิดประตูให้น้องนะแม่
ลำไยอร่อยมากเลยโจ้
เนี่ย
อ๋อ
โจ้ให้
ไหมนะเอาให้มาตัวเห็นไหม
โอ้
ฮะ
ทางมันอยากโดนไหนนะทางไหน
เดี๋ยวจะไปแล้วเพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวสาปานลูกหิวข้าว
ลูกหิวข้าวแล้วนะครับผมสาปาน
ปานบอกจะไปป้อนข้าวลูกนะ
โจ้ เออเลยเวลากินข้าวแล้ว เดี๋ยวบ่าวต๋อยเอาไปฝากบ่าวต๋อยนั่งอยู่นี่ก่อน เอาไปฝากหรือเปล่าเนี่ยโจ้เดี๋ยวกลับกับบ่าวต๋อยนะ
โจ้เขาสอนให้เขาไปเลย
นะก็ซอยกันไปเลย
ไปพร้อมกันนี่แหละโจ้บอก มา นู่นนะโอ้โหเป็นพวงมาเลยดีจังเลย
เราจะเดินทางกลับแล้วนะครับผมมาเยี่ยมบ้านโจ้กกอกนะครับผมพ่อแม่น้องนะ มาเยี่ยมบ้านโจ้กกอก ภาพชัดเสียงชัดไหมพี่น้องภาพชัดเสียงชัดไหม เพิ่งขึ้นมานะครับเพิ่งขึ้นมา เดี๋ยวขออนุญาตนะครับสวัสดีครับผม คุณจำปีนะครับคุณดวงดาวครับผมดวงดาวคุณจำปี เออเปียก
พากันมากินก๋วยเตี๋ยวร้านไหมติ
เออมาชมบรรยากาศ ครับสวัสดีครับผมบอยแม่น้องนะครับสวัสดีครับ คุณจำปีชัดค่านะเอานะนึกว่าไม่ชัดนะครับผมบอยแม่น้องมาดูชมบ้านของบ่าวโจ้นะครับผมบ่าวโจ้กกอกนะบอยแม่น้องนะมาดูบ้านบ่าวโจ้กกอกนะครับ สวัสดีนะครับผมทั้งยี่สิบห้าท่านนะครับผมพ่อแม่น้องนะ เอาทักทายกันเข้ามาเด้อพ่อแม่น้องเด้อบ้านใครนะครับบ้านโจ้นะครับอัปเดต ด่วนๆนะครับอัปเดตด่วนๆงานนี้งานเดียวนะครับอัปเดตงานนี้งานเดียวนะครับผม อัปเดตล่าสุดแล้วนะครับผมไลฟ์สดให้ดูแล้วก็ทำคลิปให้ดูหน่อยนะครับผมพ่อน้องป้าผินป้าผิน สวยนะพี่น้องสวยนะจะบอกให้นะสวยสวย ป้าผินนะครับป้าผินสวยนะความสวย ของบ้านโจ้นี่โออานะครับผมพ่อแม่น้องก็ได้ เอฟ ซี นะครับเป็นผู้มีพระคุณนะครับที่ช่วยสั่งซื้อ ผลิตภัณฑ์รีอาหรือจะเป็น ผลิตภัณฑ์ชามาดีพีทหรือจะเป็น ผลิตภัณฑ์นะครับพี่อ้อมนะครับลูทินแซดนะครับคนสวยน่ารักนะพ่อแม่น้องนะ โจก็เลยได้บ้านหลังนี้มาเด้อพ่อแม่น้องเด้อขอบพระคุณทุกเสียงทุกสายด้วยนะครับผมพ่อแม่น้องนะ ที่มีวันนี้ได้ครับผม ขอบคุณครับยี่สิบเก้าท่านนะครับผมยี่สิบเก้าท่านนะครับณตอนนี้นะครับผมพ่อแม่น้องยี่สิบเก้าท่าน สวยจ้าบ้านน้องโจ้บ้านน้องโจ้เนาะสวยนะพ่อแม่น้องนะ ภาพคมชัดไหมพ่อแม่น้องภาพคมชัดไหม
ฮ้อนแต่ว่าต่อยฝนสิตกอีเลยนี่
บอก อันอันรู้จักอันนั้นบอก
ไผ
รู้จักไอ้ เพลวะ อะไรนะ แกงเกาะ แกงเกาะ
ค่อยให้บ่รู้จักเลย
บอก เขาว่าอัน ห้วยแคน่ะ
โอเค
อ่าก้อนก้อนหอดมองบักลอยอยู่นะบักลอยมัน
อืม
อ่านั่นแหละเลยไปหันน้อยหนึ่งเมื่อได้ทางเลี้ยวขวาเข้าไป แต่ยังมีหอดเลยหอดเหือนพญาโอนนี่ไม่ได้เนื้อหอดเลย
บ่รู้จัก
ใส่เผลอเลย มันทุกคอ
อืมนี่ตัวนี้ไม่ได้สายหรือสายเน็ตไฟฟ้าอยู่บ้าน
สวัสดีครับผมพ่อแม่น้องมาเล่นกับ บ้านบ่าวโจ้นะครับตอนนี้มาบ้านบ่าวโจ้อันนี้เป็นคุณแม่ของบ่าวโจ้เด้อพ่อแม่น้องนะคุณแม่ของบ่าวโจ้ นี่นะครับ คุณแม่ของบ่าวโจ้นะครับผม ช่องอะไรนะ
แม่โจ้กกอก
เออแม่โจ้กกอกนะครับผม
ฝากช่องด้วยนะคะ
อ่า เอฟ ซี อยู่ในนี้
ฝากช่องแม่โจ้กกอกด้วย
เออสามร้อยแปดสิบนะครับไปช่วยให้กำลังใจหน่อยเด้อพ่อแม่น้องนะตอนนี้ไม่ได้ไปกกอกนะครับเสียแต่หญ้ามันพ่อแม่น้องนะเออ
เดี๋ยวตั้งหยา
เออก็เลย
ฝากกดติดตามเลยเด้อช่องแม่โจ้กกอกนะคะ
แม่โจ้กกอกนะพ่อแม่น้องเข้าไปกดอ่า ไลค์ให้หน่อยนะครับผมไปกดไลค์กดติดตามนะครับผมพ่อแม่น้องนะไปชมดูนะครับเวลาขึ้นไลค์นะครับผมเวลาไปเสียหญ้ามันอย่างนี้นะครับผมว่าวิถีชีวิตบ้านๆของ บ้านกกอกนี่เป็นยังไงนะครับผมพ่อแม่น้องนะชีวิตบ้านๆนะครับธรรมชาติธรรมชาตินะพ่อแม่น้องนะก็ไปกดติดตามด้วยเด้อพ่อแม่น้องให้กำลังใจด้วยนะครับ อืม เออเอานะ เอา ไเห็นข้างในก็ได้ครับนี่ในข้างในข้างใน เดี๋ยวพาไป เที่ยวนะครับผมมีจักเน็ตเป็นตาหอดวูเนาะถ้าเลยบ้านเฮามันเป็นตาหอดเนาะทางพุ่นเนาะ
มันไม่ค่อยได้เน็ตได้เป็นคนทันอ่ะ
บ่
อืม
ไซทู่บ่อันอันพูดถึงถ้าอันซิมไหม
อัน ถูกอะไม่ได้ถ้าไปฮอดทันอ่ะมันเป็นโค้งแหละคืนมันละหาย
โอ้
แถวแกงมันไม่ค่อยได้คืนนะแกงเกาะแกงเกาะนะ
ก็นุ่ง บ่
ไม่ได้คืนนะไปฮอดไปฮอดโค้งเลื่อยแกงอันเลื่อยอันห้วยแคบไปนะโค้งห้วยแคบไปนะก็ไม่ก็ไม่ได้คืนแล้ว
เลยโค้งปุ๊บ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 ไปนะ
เออไม่ได้คืนเลย
ฮอดแกง
ไม่ได้จนฮอด
ฮอดแกงที่สุด
จนฮอดบ้านมะนาวยังไงได้คืน
ฮอดเอ่อฮอดแกงที่สุดนี่ อัน
นี่ได้ ขณะอันเขตอุทยานก็เข้ามาพีหมด เออไม่ได้คืนเลย
โอ้
อัน พวกที่อยู่อุทยานกรมป่าไม้นะเขาก็เข้ามาใส่เข้ามาอยู่พีเบิดเลย
บ่
เวลาเขาจะเจ้าอยู่ทั่วอยู่ผือก็เข้ามาพี
โอ้
มันเลยนี่นะมัน ฮอดโน่นกกกระพุ่งเท่านี่ ลงโค้งโน่นกกระพุ่งกันนะ คืนมันละหายไปเลยได้บ่าวต๋อย
ว่า
เออ
เอ
นี่แล้วเอาขึ้นไปนี่ฮอดโค้งมันอะไรศาลน่ะนะศาลอันอันศาลพระภูมิตั้งอยู่นั่นนะฮอดหันน่ะคืนเราไม่ได้เลย
อ อ่า โอ
แล้วเราไปได้อีกอะท่วมฮอดเข้าบ้านมะนาวแล้วก็เลือกจากบ้านมะนาวก็ได้
้
มันเป็นระยะระยะมันไม่ได้คืน
จะพาไปเที่ยวนะครับแต่บอกว่าคลื่นไม่มีนะครับแม่โจ้บอกว่าไม่มีคลื่นนะครับ ถ่ายเห็นแต่หลังคาครับผม ก็จะพาไปเที่ยวนะครับถ้าไม่เป็นไรนะครับถ้าไม่มีคลื่นเดี๋ยวจะอัดคลิปมาให้ดูเด้อพ่อพี่น้องนะเดี๋ยวจะอัดคลิปมาให้ดู
ไปเห็นเลย จดหมายมา
เอาจดหมายท้ายสุด
ที่บ้านก็มี
จดหมายท้ายสุดนะครับเดี๋ยวขออนุญาตลงคลิปก่อนเด้อ เหมือนบ้านโจ้เลยครับผมใช่ใช่ บ้านโจ้ครับบ้านนี้เป็นบ้านโจ้ ว่าตอน ไอ้ยะ โหลดซื่อๆไม่ได้สร้างรายได้ ถ่ายข้างในบ้านเดี๋ยวทำคลิปอยู่นะครับผมถ่ายข้างในบ้านนะพ่อพี่น้องนะ เข้าไปดูในคลิปนะ ใกล้จะเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับเหลืออีกไม่กี่เปอร์เซ็นต์นะครับจะสมบูรณ์แล้วพ่อพี่น้อง ไปถ่ายคลิปมาแล้วกัน โอ้ โอ้ยแค่นั้นเลยแก๊งเลยแก๊งพิสูจน์ไปหันนะ โอเค
ห้วยแคยังมีฮอด ก่อนฮอดฮอดห้วยแคก่อนยังฮอดแกง
แก๊งพิสูจน์นะ
อืม
อัน
ก็เอิ้นแกงก็
เออเออ อันมองอีตานั้นอยู่นะที่อันไอทิปเราอยู่แต่ก่อนนะ แถวนั้นนะมีไอทิปอยู่หันนะเนี่ยอีนายเปิดเด้ อ๋อเป็นห้วยแค่อันนั้นนะ ที่เฮือนสามหลังนะสามหลังสี่หลังนะอยู่หันนะ
อืม เลาะแคมทางนะ
แม่นบ่
อืม
แม่นเราเป็นสะพานมันบ่หันนะ ไปสุดเฮือนสามหลังสี่หลังเป็นสะพานก่อนเราฮอดอันเฮือน
เออ
เพิ่นเอ่ออายผู้ใหญ่อ้วนนะ
อืมอืมอืม
แล้วก็เลี้ยวเข้าหันเลย
อืม
อันนั้นบ่
แม่นละหมาข้อยก็มีจัก
บ่ เลยโห
ข้อยก็ไม่เคยแวะไปได้คือ
เลยโอเคไป โอ้ลงสองนาทีกดเบิ้งห้าเธอเลย อืม เข้าไปดูในคลิปนะครับ ภาพจะได้คมชัดหน่อย ตอนในนี้มัน คลื่นไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวบ่ต่อยลงคลิปไปแล้วนะครับสองนาทีเมื่อกี้นี้นะพ่อแม่พี่น้องนะข้างใน ข้างในบ้านนะพ่อแม่พี่น้องนะ โอ้สุดยอดเลย ขนาดภาพนะครับผม อันนี้ภาพข้างในบ้านนะครับภาพข้างในบ้านที่เข้าไปดูข้างในแล้วนะครับ เดี๋ยวจะพาเข้าไปนะครับ เอาไปดูในคลิปด้วย ถ่ายข้างใน บ้านให้ดูหน่อยนะครับ <laughs> นะเอาเดี๋ยวพาเข้าไปเดี๋ยวพาเข้าไป เออจะมี หรือเข้าไปดูในคลิปก็ได้นะครับรายละเอียด เออ
อืม
เราดูเราครับ
เดินเข้าไปเลยข้างใน
เอฟ ซี เดี๋ยวพาเข้าไปดูนะครับไลฟ์สดครับ
มันมีหน้าต่างอยู่นะห้องนอนโจ้มีหน้าต่างนะคะแต่ว่ามีด้านในไม่ได้ติดด้านรอบนอกนะคะติดไว้ข้างในด้านข้างใน
นะ
มี เอฟ ซี บางท่านบอกว่าห้องนอนโจ้ไม่มีหน้าต่างใช่นะคะรอบนอกรอบข้างนอกเราไม่ได้ติดนะคะแต่เราติดอยู่ข้างในห้องนะคะเราติดข้างในติดกับห้องโถงใหญ่นะคะ ห้องโถงใหญ่จะมีหน้าต่างติดกับห้องโจ้นะคะเราจะใช้
ห้องโจ้อยู่ตรงไหนห้องโจ้ห้องนอนห้อง
หน้าต่างนั้น ห้องเล็ก
ห้องเล็กนี่นะ
ห้องเล็กอันนี้เออแล้วก็เล้ย
โอ
เอฟ ซี บอกว่าห้องโจ้ไม่มีหน้าต่างรอบนอกไม่มีจริงค่ะแต่ข้างในเรามีหน้าต่างหนึ่งบานนะคะ
โอ้
คือเราติดไว้ด้านในนะคะหน้าต่างห้องห้องนอนโจ้นะคะเราไม่ได้ติดไว้รอบนอกนะคะ
ไปดูนะครับไปดู อ่าข้างในนะครับไปดูข้างในก่อน เด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ ดูข้างในก่อนนะครับ ดูบริเวณข้างหลังบ้านนะครับจะเป็นแบบนี้เด้อพ่อแม่พี่น้องนะข้างหลังบ้านคุณ คุณ ประพันธ์คุณประชันนะครับคุณประชันป้าเพียน ครับนี่อยู่ข้างหลังนะครับข้างหลังบ้านนะครับ ธรรมชาติก็จะสดสวยสดใสแบบนี้นะครับผมข้างหลังบ้านนะสดสวยสดใสมีภูเขาด้วยนะครับฝั่งนี้ อันนี้ก็กำลัง เตรียมนะครับ ก็เหลืออันนั้นเฮือนไฟบ่ทางคุณ อืม อ่านี่นะครับ
เจอขึ้นไปรถรองเท้า
บ่ เอาเอาเอา นี่นะครับผมพ่อแม่พี่น้องนี่นี่นี่สวยสดงดงามมากเลยนะครับผมพ่อแม่พี่น้องนะ อันนี้เป็น ห้องนอนนะครับฝั่งนี้จะเป็นอ่า อ่าที่ล้างถ้วยล้างชามนะครับผมพ่อแม่พี่น้องนะ ล้างถ้วยล้างชามอันนี้เป็นห้องน้ำนะครับ ห้องนอนของโจ้นะครับผมก็จะมีหน้าต่างตัวนี้นะครับผม หน้าต่างในห้องโถงนะครับมีหน้าต่างตรงนี้นะครับผม ก็จะเป็นห้องนอนโจ้นะครับผมพ่อแม่พี่น้องห้องนอนโจ้ สวยสดงดงามมากนะครับผมวันนี้บ่าวต๋อยกดให้กำลังใจแล้วค่ะคุณรับพลสั่งนะครับผม ทางไอ้ข้างในบ้านให้ดูครับผมนี่นี่นี่ข้างในบ้านเลยเด้อพ่อแม่พี่น้องนะ ข้างในบ้านแล้วนี่นี่นี่ของห้องโจ้นะ ไม่ธรรมดาเลยพ่อแม่พี่น้องไม่ธรรมดาเลยของโจ้นะครับกกอกนะครับผม ยังหรูเลยนะเสาสิบสองต้นนะพ่อแม่พี่น้องนะเสาสิบสองต้น ห้องนอนเขานะครับผมอันนี้ก็เป็นห้อง โถงโถงห้องว่างอีกนะครับจะทำเป็นห้องครัวก็ได้นะครับอยู่ตรงนู้นก็จะเป็น ที่ล้างถ้วยล้างชามนะครับผมพ่อแม่พี่น้องนะล้างถ้วยล้างชาม มีก๊อกสองก๊อกนะครับผมพ่อแม่พี่น้องนะ สวยสดใสนะครับผม น่าอยู่มากนะครับผมพ่อแม่พี่น้องนะ บ่าวต๋อยมากดให้กำลังใจแล้วนะครับขอบคุณครับผม เดี๋ยวจะพาไปเที่ยวนะครับผมพ่อแม่พี่น้องถ้าถ้าเน็ตไม่ถึงก็แต่บ่าวต๋อยจะถ่ายเป็นคลิปละกันนะครับเห็นได้ยินบอกว่าตรงนั้นเป็นจุดอับสัญญาณนะพ่อแม่พี่น้องนะ ดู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 สวยไหมพ่อแม่พี่น้องนะสวยไหมดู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  สวยไหมสวยไหมนะครับผมอันนี้เป็นบ้านนะครับ อันนี้เป็นห้องโถงนะครับห้องโถง ห้องโถงนะครับเมื่อกี้นี้ นี้โอ้นี่จะใส่ประตูเป็นบานใหญ่นะครับผมเฉพาะอ่าตรงนี้นะครับผม แล้วตอนนี้เป็นอ่า อ่าที่นั่งเล่นนะครับอยู่หน้าบ้านนะครับตรงนี้โอ้ยโออานะครับผม สะดวกสบายนะครับผม ของบ่าวโจ้จะสะดวกสบายนะครับผม เอานะครับ จะทำตรงนี้ก่อนเดี๋ยวพา ไปเที่ยวนะครับแม่แม่โจ้บอกว่าตรงนั้นจะ ไม่ค่อยมีคลื่นนะครับแต่ลองไปดูเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ ลองไปดูถ้า ไม่มีคลื่นยังไงก็ ว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับสวัสดีบ่าวต๋อยกดให้กำลังใจนะครับคุณ ภัทราดอนนะครับคุณภัทราดอนส่งไฟล์อะไรมาเนาะพ่อแม่พี่น้องนะ ปะปะปะพี่น้องปะ แต่โจ้เขากลับไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับผมเดี๋ยว พาไปดูตรงนี้ก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากันเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ ค่อยว่ากันนะครับเรา เดินเดินไปก่อน สวัสดีครับสวัสดีครับ ไปไปถ้าไม่มีคลื่นก็ โละไปก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้องนะโละไปก่อน ไปนะครับผมมีคลื่นหรือไม่มีคลื่นมาลองดูกันนะครับผมพ่อแม่พี่น้อง แต่ลุ้นๆว่า จะไม่ค่อยมีคลื่นมากกว่านะครับ จากการทดสอบแล้วนะครับ ปะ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 พ่อแม่พี่น้องนะ โอ้บอกว่า หลุดโค้งศาลพระภูมินะครับผม จะ ไม่มีคลื่นนะครับผมพ่อแม่พี่น้อง หลุดโค้งศาลพระภูมิจะไม่มีคลื่นนะครับผมพ่อแม่พี่น้อง เราก็ต้อง ไปดูกันด้วยตานะครับผมธรรมชาติ สวยงามมากๆนะพ่อแม่พี่น้องนะธรรมชาติ สวยสดงดงามนะครับผมพ่อแม่พี่น้องนะ เลยโค้งนี้ไปนะครับผมก็จะไม่มีคลื่นนะพ่อแม่พี่น้องนะ มาดูกันนะครับเลยโค้งนี้ไปนะครับผม จะไม่มีคลื่น มาท้าพิสูจน์กันหน่อยนะครับผมพ่อแม่พี่น้อง นี่นะครับผมโค้งนี้นะพ่อแม่พี่น้องนะโค้งนี้ เลยไปนี่จะไม่มีคลื่นแล้วนะครับผมพ่อแม่พี่น้องเราวังนะครับผม นี่แหละครับมาถึงโค้งนี้จะไม่มีคลื่นนะครับผมพ่อแม่พี่น้อง ถ้ามีคลื่นอยู่แสดงว่า โทรศัพท์เจ๋งจริงนะพ่อแม่พี่น้องนะเจ๋งจริง เกาจิ้งมาเองนะครับผมพ่อแม่พี่น้องนะเกาจิ้งมาเอง